สวัสดีค่ะ มิ้นจาก MiniMintHouse นะคะ บ้านหลังเล็กๆนะคะ ที่จะมามอบความรู้และสิ่งดีๆให้กับทุกๆคนที่เข้ามาเยี่ยมเยือนกันค่ะ ในวันนี้นะคะ สาวๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการลดน้ำหนัก แต่ว่ากังวลในเรื่องของน้ำตาลที่อยู่ในน้ำผลไม้หรือว่าในผลไม้ต่างๆนะคะ ว่าอาจจะเสี่ยงการสะสมในร่างกายได้หรือไม่แล้ว น้ำตาลในน้ำผลไม้นะคะ สามารถทำให้อ้วนได้หรือไม่นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ มิ้นจะมาบอกข้อมูลดีๆกันดีกว่าค่ะ ในส่วนใหญ่นะคะ น้ำตาลในผลไม้นะคะ จะเป็นน้ำตาลฟรุกโตสหรือน้ำตาลฟรักโตสนะคะ น้ำตาลสองชนิดนี้นะคะ ก็สามารถสะสมในร่างกายได้เช่นเดียวกับอาหารชนิดอื่นๆเลยนะคะ แต่ว่าน้ำตาลเหล่านี้นะคะ ก็ยังมีความเสี่ยงที่น้อยกว่าน้ำตาลที่สังเคราะห์แล้ว หรือว่าน้ำตาลที่นำไปผสมกับขนมน้ำอัดลม หรือว่าน้ำหวานต่างๆนะคะน้ำตาลฟรุกโตสหรือน้ำตาลฟรักโตสนะคะ มีความหวานมากกว่าน้ำตาลทราย หนึ่งจุดสี่ เท่า แต่แคลอรี่นะคะ ก็ยังต่ำกว่าน้ำตาลที่สังเคราะห์แล้วเหมือนกันค่ะ แต่ว่าหากทานน้ำตาลในผลไม้ที่มากเกินไปนะคะ ก็สามารถสะสมแล้วก็สามารถทำให้อ้วนได้เช่นเดียวกับน้ำตาลผลไม้ชนิดอื่นๆเลยนะคะ เรามาดูเคล็ดลับกันดีกว่าค่ะว่าเราจะเลือกทานผลไม้ยังไงให้ไม่กระทบต่อร่างกาย แล้วก็ให้ร่างกายไม่อ้วนหรือว่าไม่สะสมไปมากเกินไปนะคะ มาข้อแรกกันดีกว่าค่ะ ในหนึ่งวันนะคะ เราควรทานผักและผลไม้ที่หลากหลายนะคะ เช่นผลไม้ที่มีระดับความหวานมาก ความหวานน้อย และความหวานปานกลางนะคะ เพื่อให้น้ำตาลนะคะ ไม่สะสมในร่างกายมากจนเกินไปนั่นเองค่ะ ในข้อที่สองนะคะ นั่นก็คือไม่ควรทานผลไม้ชนิดเดียวกันซ้ำๆนะคะ เนื่องจากอาจเกิดการสะสมของเคมีต่างๆ หรือว่าได้รับแร่ธาตุต่างๆที่มากจนเกินไปนะคะ ทานผลไม้ที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นเพื่อให้ร่างกายนะคะ ได้รับสารอาหารที่อย่างครบถ้วนนะคะ ข้อที่สามนะคะ ควรทานในปริมาณที่พอเหมาะนะคะ นั่นก็คือหากทานผลไม้ที่หวานน้อยนะคะ ก็อาจจะทานวันละ สามถึงห้า ส่วนนะคะ ก็คือหนึ่งส่วนนะคะ ก็จะมี ห้าถึงหก คำนั่นเองค่ะ หากผลไม้ที่หวานมากหน่อยนะคะ ก็ลดปริมาณลงลงไปนะคะ แล้วก็แนะนำให้ลดน้ำตาลในอาหารในมื้ออื่นๆด้วย แล้วก็ข้อที่สี่นะคะ เลือกทานผักผลไม้สดจะดีกว่าผักและผลไม้แห้ง หรือว่าผักผลไม้ที่แปรรูปไปแล้วนะคะ เนื่องจากว่าผลไม้ที่แปรรูปไปแล้วนะคะ จะมีการเติมน้ำตาลเพิ่มเข้าไปนะคะ แล้วก็ทำให้ระดับน้ำตาลนะคะ มากขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเลยค่ะ ผลไม้หวานๆนะคะ ถ้าทานมากๆนะคะ ก็สามารถทำให้อ้วนได้เช่นเดียวกับคาร์โบไฮเดรตอื่นๆนะคะ หรือว่าอาหารอื่นๆเช่นกันค่ะ แต่ว่าถ้าหากเราเลือกทานให้เหมาะสมนะคะ รู้ว่าควรทานประมาณไหนนะคะ ก็จะทำให้ร่างกายนะคะ ไม่เกิดการสะสม แล้วก็ได้รับสารอาหารที่ครบถ้วน แข็งแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ หากใครสนใจรับข้อมูลข่าวสารดีๆ ให้ติดตามที่เพจของเราได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้กับเรานะคะ
Ring, ring, ring.
เพื่อไม่ได้พลาดสิ่งดีๆที่เราจะนำเสนอในครั้งถัดๆไปนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ